อืมอร่อย หลังจากทอดไข่เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะมาทอดปลาสอง ปลาทูครับผม <laughs> มาเดี๋ยวรอน้ำมันห้อนนะครับผมเขาจะเอาปลาทูใส่ลงไป สองตัวนะครับปลาทูสองตัว เคยสงสัยกันว่าครับว่าทำไมปลาทูเขาต้อง เอาหัวมันลงแบบนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับ เฉลยเลยนะครับว่าทำไมเปิดถึงเอาหัวลงแบบนี้ถ้าเกิดเปิดเอาหัวเหยียดนะครับมันก็จะ มันก็จะล่น
ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว
ล่นถาดครับผม
ป่าชาแดน
เนี่ยง่ายๆเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
เปิดเลยหักหัวมันลงเพื่อที่จะให้มัน
ชาแดนอยู่ไหน
อยู่ในถาดพอดีนะครับ
กดไลค์กดแชร์ป่า
อ่าน้ำมันเดือดแล้วครับ
ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี ป่าชาแดนอยู่ไหนรีบมาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน ผมชื่อดีเจวิต เรามาสนุกด้วยกัน พร้อมเสียงหัวเราะมันมันฟังแล้วม่วนกันมันสนุกดี ป่าชาแดนมาสร้างความสุข เรามาสนุกกับแนวพีพี ร่วมทำบุญเป็นตัวอย่างที่ดีพร้อมโลโก้ดีๆของป่าชาแดน ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี ป่าชาแดนอยู่ไหน รีบมาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี ป่าชาแดนอยู่ไหน รีบมาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน ผมชื่อดีเจวิต เรามาสนุกด้วยกัน พร้อมเสียงหัวเราะมันๆฟังแล้วม่วนกันมันสนุกดี ป่าชาแดนมาสร้างความสุข
น้ำมันจะตาย
เรามาสนุกกับแนวพีพี
เอาคนเอาคนคนคนเข้ากันแล้วก็จิ้มเบิ้ง
ร่วมทำบุญเป็นตัวอย่างที่ดีพร้อมโลโก้ดีๆของป่าชาแดน ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว ป่าชาแดน
ยิ้มเต้เลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ล้ำที่บอกอ่ะที่ว่าตัวเก่าอ่ะ
เอฟซีป่าชาแดนอยู่ไหน
ยิ้มเต้เหรอ
ได้อ่ะ
มาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน
ชม
ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว ป่าชาแดนมาแล้วมา
อาโย
ไม่ได้
แล้ว
ชม
ซี ป่าชาแดนอยู่ไหนรีบมาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน
เห็นเลยน้ำพริกกะปิ
กินได้เหรอ
ส้ม หลังจากที่ตำน้ำพริกกันแล้วครับผมอ่าไข่เจียวพร้อมแล้ว ปลาทูทอดพร้อมแล้วครับผม ผักพร้อมแล้วครับผม มามากินข้าวกันครับ อืม โคตรเข้านะครับเนอลงไป อือหือ อร่อย ครับใส่ไข่ทอดด้วย อืม เหมาะครับเหมาะ เหมาะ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  มันถึงเหมาะครับ
ถ้าเป็นบ้านบ้านเมืองเมืองก็มีแบบแป้งคั่ว
ฝากกันไว้ตัวนะครับ กับป่าช้าแดนซ์เข้าครัวนะครับเดี๋ยวปะกัน อี พี ต่อไปครับผม ฝากกันไว้ตัวขอบคุณครับ เหมาะมันถึงเหมาะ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  อืมเหมาะเหมาะ
พอนี่พอนี่ ทำกับข้าว คนทำกับข้าวเป็นโอ้ยทำกับข้าวโซทำกับข้าว พอ วงการบันเทิงป่ะ
มันสนุกดี